สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ABC บันเทิงค่ะ เห็นสาวสวยคนนี้คงไม่มีใครที่ไม่รู้จักเธอนะคะ เพราะเธอเป็นนางเอกเกาหลีคนดังนั่นเองค่ะ ซงเฮเคียวนะคะ แม้ว่าเธอจะกลับมาโสดแล้วนะคะ นับตั้งแต่หย่าขาดกับอดีตสามีรุ่นน้องพระเอกดังอย่างซงจุงกิ แต่เรื่องหัวใจของเธอคนนี้ก็ทำให้แฟนๆ อยากติดตามเกาะติดอย่างใกล้ชิดอยู่เสมอค่ะ และคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปย้อนดูเส้นทางรักของเธอกันค่ะ ว่าเธอเคยคบหากับใครมาบ้าง แม้ว่าหลังจากปิดฉากชีวิตแต่งงานนะคะ เธอจะใช้เวลาอยู่กับตัวเองเพื่อทำความเข้าใจตัวเองให้มากขึ้นแล้ว เธอก็ยังทุ่มเวลาเอาใจใส่ดูแลคนรอบข้างให้มากขึ้น เพราะคนเหล่านี้เองนะคะ ที่มีส่วนช่วยเยียวยาและก็เคียงข้างเธอในยามที่ชีวิตรักของเธอมีปัญหาค่ะ นางเอกซงเฮเคียวนะคะ เริ่มเป็นที่รู้จักในเมืองไทยจากซีรีส์เรื่อง Autumn in My Heart นะคะ แล้วก็ Full House ก่อนหน้านี้นางเอกสาวคนนี้เคยคบหากับลีบยองฮุนนะคะ พระเอกจากซีรีส์เรื่อง All In โดยทั้งคู่ตกลงคบหากันเป็นแฟน โดยให้สัมภาษณ์ในรายการทีวีที่ไต้หวันเมื่อครั้งไปโปรโมทละครด้วยกันนะคะ ทั้งคู่เนี่ยได้แลกแหวนแทนใจ และหนุ่มลีบยองฮุนนะคะ ยังให้สัมภาษณ์ว่าจะแต่งงานกันโดยเร็วที่สุด แม้ว่าจะมีปัญหาเรื่องอายุที่ห่างกันเป็นอุปสรรค แต่ทั้งคู่คบหากันมาหลายปีนะคะ จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ทั้งคู่ก็ประกาศว่าถอยห่างความสัมพันธ์ โดยก็มีข่าวลือว่าทางฝั่งนางเอกซงเฮเคียวเนี่ยมีข่าวกุ๊กกิ๊กกับหนุ่มคนอื่นค่ะ หลังจากที่ซงเฮเคียวนะคะ ได้เลิกลากับลีบยงฮุนไป ก็มีคนตาดีเห็นพฤติกรรมลับๆล่อๆบางอย่างเกี่ยวกับเรนนะคะ นักร้องหนุ่มหุ่นเสี้ย ซึ่งหนุ่มคนนี้เนี่ยเป็นชนวนเหตุที่ทำให้ทั้งคู่เลิกรากันก็เป็นได้นะคะ เพราะว่าซงเฮเคียวเคยแสดงซีรีส์ Full House ร่วมกับเรนมาก่อน โดยข่าวกุ๊กกิ๊กของทั้งคู่ก็ยิ่งกระพือแรงมากยิ่งขึ้นเมื่อมีคนเห็นหนุ่มเรนเนี่ยดอดไปหานักแสดงสาวถึงกองถ่ายภาพยนตร์ย้อนยุคฮวานจินยี่บ่อยครั้งนะคะ แต่ก็ไม่มีหลักฐานอะไรที่ชัดเจนและสามารถพิสูจน์ได้ว่าทั้งสองคนคบหากันจริงหรือไม่ค่ะ ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ สาวซงเฮเคียวก็ได้พบกับฮยอนบินนะคะ ในซีรีส์เรื่อง World Within ทั้งคู่ตัดสินใจคบหากันหลังจากที่ถ่ายทำซีรีส์จบนานเกือบ สอง ปี ก่อนที่จะเลิกรากันไปนะคะ สาเหตุก็เนื่องมาจากเป็นเพราะความห่างเหิน เนื่องจากฮยอนบินเนี่ยต้องเข้ากรมไปรับใช้ชาติค่ะ ทำให้รักครั้งนี้จบลงอย่างน่าเสียดายนะคะ เพราะดูดูแล้วเนี่ยทั้งคู่กำลังไปได้สวยกันทีเดียวค่ะ กับรักครั้งล่าสุดนะคะ ที่เพิ่งจบลงไปอย่างน่าฉงนสงสัยของซงเฮเคียวนั่นก็คือสามีรุ่นน้องก็คือซงจุงกิบิ๊กบอสจากซีรีส์ดัง Descendants of the Sun นะคะ โดยความสนิทสนมของทั้งคู่เนี่ยเริ่มต้นขึ้นระหว่างการถ่ายทำซีรีส์เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ ส่วนซีรีส์ก็ได้ออกอากาศไปในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ทั้งคู่แสดงเข้ากันมากนะคะ จนเกิดกระแสจิ้นนอกจอทั้งเอเชียเลยทีเดียว แฟนๆก็เลยตั้งชื่อให้ว่าซงซงคูเปิลนะคะ หรือแม้แต่เพื่อนๆนักแสดงด้วยกันก็ยังเอ่ยปากแซว ซึ่งในตอนนั้นทั้งคู่ก็ไม่ได้ออกมายอมรับว่า ว่าเป็นแฟนกันอยู่อย่างใดนะคะ แม้จะมีปาปารัสซี่ของเกาหลีเนี่ยปล่อยภาพว่าทั้งคู่ไปเที่ยวด้วยกันสองต่อสองออกมาก็ตามค่ะ หลังจากที่หนุ่มซงจุงกินะคะ ได้ประกบกับซงเฮเคียวในเรื่อง Descendants of the Sun เนี่ยทำให้เขาดังเป็นพลุแตกจริงๆค่ะ เรียกได้ว่าตอนนั้นเนี่ยซงเฮเคียวมีชื่อเสียงมากกว่าซงจุงกินะคะ แต่ตอนนี้พระเอกซงจุงกิก็ถือว่าเป็นผู้ที่โด่งดังเป็นพลุแตกจากซีรีส์เรื่องดังกล่าวค่ะ ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็เคยให้สัมภาษณ์ว่าเขาเคยมีแฟนมาแล้วถึงสี่คน โดยอดีตแฟนสาวของเขาไม่ใช่คนดังนะคะ และก็เป็นคนนอกวงการมาโดยตลอดค่ะ แม้ว่าเหตุผลการหย่าร้างที่แท้จริงเราก็ไม่รู้ว่าคืออะไรนะคะ แต่ว่าทางต้นสังกัดของฝ่ายหญิงเอง อย่างซงเฮเคียวก็ได้ออกมาแจ้งว่าหลังจากที่มีการหย่าร้างนะคะ เหตุผลก็คือจากนิสัยของทั้งคู่ที่แตกต่างกัน และก็ไม่สามารถที่จะเอาชนะตรงนี้ได้ ซึ่งทางต้นสังกัดไม่ขอลงรายละเอียดลึกไปกว่านี้ เนื่องจากเป็นเรื่องส่วนตัวของนักแสดงทั้งคู่ค่ะ ก็ไม่วายนะคะ คนสวยขยับทำอะไรก็เป็นข่าวไปหมดค่ะ เมื่อมีคนซุบซิบว่าเหมือนกับว่าซงเฮเคียวเนี่ยจะรมหวนมาคบกับฮยอนบินหรือเปล่า เนื่องจากมีคนเห็นทั้งคู่เนี่ยพาสุนัขออกมาเดินเล่นนะคะ แต่ต้นสังกัดก็ออกมาแถลงปฏิเสธว่าทั้งสองคนเนี่ยไม่มีลมหวนกันแน่นอนนะคะ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็มีข่าวว่าพระเอกหนุ่มฮยอนบินเขาก็เจอหวานใจตัวจริงนะคะ นั่นก็คือซนเยริน ซึ่งก็เป็นนางเอกคู่ขวัญนะคะ จากซีรีส์ Crash Landing on You กับฮยอนบินนั่นเองค่ะ และทั้งคู่ก็ออกมาเปิดเผยแล้วนะคะว่าคบหากันจริงแท้แน่นอนแล้วค่ะ ซงเฮเคียวนะคะ เธอก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าก่อนที่เธอจะมีรักใหม่เนี่ย เธอขอดูแลคนรอบข้าง เพื่อที่จะตอบแทนที่พวกเขาดูแลและอยู่เคียงข้างเธอเสมอในวันที่เธอมีปัญหานะคะ ด้วยเหตุผลนี้ทำให้สำหรับเธอแล้วเพื่อนและครอบครัวมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง และเธอก็มองว่าการจะรักษาความสัมพันธ์ต่างๆให้ยั่งยืนเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นความรักในรูปแบบใดทั้งสองฝ่ายควรจะรู้สึกถึงความเท่าเทียมและน้ำใสใจจริงที่มีต่อกันค่ะ และแน่นอนนะคะกับความรักครั้งใหม่ของเธอ สิ่งที่ขาดไปเสียไม่ได้เลยก็คือความจริงใจที่เธอพร้อมจะมอบให้และหวังว่าจะได้รับจากอีกฝ่ายหนึ่งเช่นเดียวกันค่ะ และข่าวที่บอกว่าเธอ return หรือลมพัดหวนกับคนโน้นคนนี้ก็ไม่เป็นความจริงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกับซงจุงกิหรือฮยอนบินก็ตาม ถึงอย่างไรเราก็ยังเป็นกำลังใจและติดตามผลงานของเธอต่อไปค่ะ และถ้าท่านไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆสาระบันเทิงดีๆจากช่องของเรานะคะ ก็สามารถกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ได้เลยค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะคะ หวังว่าท่านคงจะชอบคลิปนี้ค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ